โอเค เดินทางพร้อม กล้องนี้ขึ้น จะลองอัตราประหยัดน้ำมันไหมพี่หรือยังไม่ต้องลอง
อืม
หรือวอลโว่นะยังไว้ก่อนนะไม่ต้องรีบ เดี๋ยวจุดแรกที่เราจะลองนะครับ เดี๋ยวเราพาไปลองช่วงล่างนะ จุดตรงนี้มันจะไปลองว่ามีฝาท่อมีขรุขระช่วงล่างเราดังไหมกุกกุกกักกักไหม นะครับ พาไป ตรงนี้จะขับไม่เร็วมาก เพราะว่าเราอยากจะลองช่วงล่าง พยายามวิ่งช้าดูนะ เพื่อจะได้ลองช่วงล่าง เพราะตรงนี้มันไม่เรียบนะเราจะได้ดู ดีไหมนิ่มไหม โช้คทำงานดีไหมช่วงล่างทำงาน นี่ไม่เรียบนะถ้าเอารถที่ช่วงล่างแข็งๆมานี่สั่นตุ๊บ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 เลย นี่นี่คือเราไม่รู้สึกอะไรคือมันมีจะมี นิดเดียว แต่ตรงนี้จะไป test เรื่องของความเร็วแล้ว การเปลี่ยนเกียร์ละ การเร่งแซงอัตราเร่งแซง มีเยอะ เนี่ย blind spot จะทำงาน นี่เตือนกันชนด้านหน้านี่ blind spot นะครับ มันจะเตือนว่าใกล้ชนด้านหน้านะระวังนะ นะร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ speed โอเคเลย นี่อ่ะร้อยแปดสิบแรงม้าม้ายุโรปพี่ไม่ใช่ม้าญี่ปุ่นเขียนอยู่ในตัวเลขเหมือนพวก Civic Camry Accord ไม่ใช่ นี่ร้อยสี่สิบมันเตือนเลย เตือนว่าจะชน <laughs> เราปล่อยได้เลยอ่ะ อันนี้ก็ ลอง speed นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง Adaptive Cruise Control เนาะ ขับตามคันหน้า ผมไม่แน่ใจกด หน้าแปดสิบ
รถเราใช้ cruise control อยู่
คันหน้าแปดสิบเราแปดสิบคันหน้าจอดเราจอดคันหน้าวิ่งเราวิ่งตามใด แล้วตัวนี้อ่านป้ายจราจรให้เราด้วย
อืม
ถนนเส้นนี้วิ่งความเร็วเท่าไหร่เนี่ยสะพานลอยมันยังขึ้นหน้าจอเลย
อืม
ว่ามีสะพานลอยนะ ระวังนะ
เออ
มันกล้องมันฉลาดมากโวโว่เขาเบอร์หนึ่ง นะ นึกว่าอยู่ในหนังไซไฟ
อืม
นี่ร้อยสิบผมเซ็ตไว้ เนี่ยสมมติว่าเรากำลังเดินทางต่างจังหวัดพี่แล้วพี่ขี้เกียจเมื่อยขายกขาขึ้นมาเก็บได้เลย
อืม
เอามือแตะๆพวงมาลัยไว้ได้ แค่นั้นเองนี่ร้อยสิบ สมมติเพิ่มไปร้อยยี่สิบแล้วกันตามกฎหมายกำหนดพี่
อืม
เราก็ร้อยยี่สิบเนี่ยเราลองสะพานลองโชกไปด้วยนะว่ามีสะเทือนมีเด้งแล้วดึงดังดึงดังเลย วันนี้เหมือนลองวิ่งต่างจังหวัดเลย อัตราเร่งแซงอะไรเมื่อกี้เราลองไปแล้ว
อืม
สบาย นี่เราลองรถกันประมาณยี่สิบโลพี่
อืม
เวลาปลดก็ไม่มีอะไรแต่เบรกทีหนึ่งปลดเลย
ครับ
ระบบ adaptive
อืม
สามล้านห้าล้านยังไม่มี
แล้วแล้วเราสมมติเราใช้เป็นนานๆเนี่ยนะ
จะ
หมายถึงว่าพี่จะเอาไปใช้แบบ
จะจะยาวๆยี่สิบสามสิบปีครับพี่
เออ ไอ้พวกเนี้ยระบบอย่างเงี้ยมันจะต้องไปเซตหรือไปต้องไปทำอะไรไหม
ไม่มีอะไรพี่มันคือซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ง่ายที่สุดเอาเข้าศูนย์ศูนย์ก็เอาซอฟต์แวร์เสียบก็เสร็จ
เออ เราต้องไปอัปเดตกับ speed ต้นดีไหมนะ
นะเครื่องพันหกไม่น่าเชื่อบอกพี่เครื่องสองพันห้าพี่เชื่อไหม <laughs> นี่ไงพี่ เติม อี แปดห้าได้น้ำมันยี่สิบกว่าบาทใช่ไหม เครื่องยนต์พันหกร้อยซีซีรถติดนานๆก็ไม่กิน ช่วงล่าง
เอาเงี้ย
อัตราความปลอดภัย ออปชั่น ครบ
บางรุ่นเนี่ยเวลาเราวิ่งเร็วๆนะ
โอเค
ประเมินประเมินให้พี่ได้ไหมว่าสมมติโอเคพี่ตัดสินใจซื้อเนี่ยนะ
จะ จะ
เอ่ออะไรที่พี่จะต้องถึงกำหนดมันที่ต้องไปทำไปอะไรต่าง
ง่ายมากเลยพี่ แสนสี่หมื่นโลพี่ถามเขาว่าแสนสี่หมื่นโลพี่เข้าไปทำอะไรบ้างพี่เข้าต่อเขาทุกหมื่นโลจบแล้วพี่ของผมจะแนะพี่คือแบบนี้เพราะเขาเข้ามาทุกแสนโลไอ้ทุกหมื่นโล
แล้ว เออแล้วเข้าไปศูนย์แต่ละครั้งนี่ค่าใช้จ่าย
วอลโว่ไม่แพ พี่ลองเช็คได้เลย นี่ถามกระสุนได้เลยพี่ Volvo เช็คที่หมื่นแสนสี่เท่าไหร่แสนห้าเท่าไหร่
เออ
พี่ถามเขาล่วงหน้าได้เลยครับ
เออ
เป็นข้อตัดสินใจได้เลย เพราะว่าแสนโลหนักๆเขาซ่อมไปแล้วไง
เออ
พี่เข้าใจไหมรถอ่ะมันจะหนักทุกแสนโล
ครับ
ที่เปลี่ยนชุดใหญ่ อันนี้มันเลยไปแล้วพี่
นะ
Volvo เนี่ยเป็นรถรุ่นเดียวที่อยู่ในรถ แล้วบอกได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ในรถหรือเปล่า
อืม
เพราะอะไรอ่าวะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว แล้วทิ้งเขาไว้ในรถเนี่ย Volvo สตาร์ทเปิดแอร์ให้นะพี่ ถ้ามันรู้มันจะเตือนขึ้นที่กุญแจ มีตั้งเตือนได้ด้วย
เออ เออ
โอ้ทำไมมันไม่โฆษณาเรื่องเครื่องเสียงวะ
เนาะ
ทั้งๆที่มันทำได้ดีมากๆนะผมบอกเลยมันทำ
เออ
จุด จุดแข็งของเครื่องเสียงคืออะไรพี่หนึ่งความเงียบ
อืม ครับ
ถ้าห้องโดยสารเงียบแบบที่เราคุยกันรู้เรื่องแบบนี้ในความเร็วร้อยสี่สิบอ่ะนี่คือพื้นฐานที่ดีที่สุดแล้ว
ฮะ ถูกต้องถูกต้อง
พื้นฐานต่อมาคือลำโพงพี่
ครับ
มีหลายตัววางในตำแหน่งที่ถูกต้อง
เออ
แยกเสียงแยกโทนให้ถูกต้อง
เออ power
อ่า sound เนี่ยเดี๋ยวผมกดพี่ดูดิมันแยก phase แยก balance แยก equalizer มี
โอเคโอเค เออ
ตั้งได้เพียบเลย แต่ผมไม่ตั้งอ่ะผมเอาธรรมดานี่แหละ
เออ
เล่นไม่เป็น นี่พี่ดู นะตำแหน่งนู่นนี่นะ
อ่านี่
นี่เสียงอะถ้าผมจำไม่ผิด เจ็ดจุดหนึ่งหรือห้าจุดหนึ่ง
นี่เขาปรับมาอัตโนมัติ
นี่เขาทำมาหมดแล้ว เดี๋ยวผมให้ฟังแค่
อัตโนมัติ
เอาแบบที่แย่ที่สุดนะ radio radio เนี่ย บอกเลยว่าเสียงแย่ที่สุดแล้วพี่คงรู้เนาะมันสู้ซีดีไม่ได้ นี่พี่ใส่ซีดี เอาเรดิโอก่อนนะพี่ขับไปก่อนพี่เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟัง
ตรงไปก่อน
เออตรงไปก่อน เดี๋ยวพาเข้าซอย นี่วิทยุนะ ที่มันปกติเราฟังในรถทั่วไปมันจะซ่าๆพี่
ใช่ใช่
นี่เราให้ฟังแบบเบสที่แย่ที่สุดแล้วอ่ะ นี่เดี๋ยวตรงไปเรื่อยๆผมบอกพาไปเข้าซอย